สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชม การต่อวงจรชุด control มอเตอร์สามเฟสนะครับ ก็คือในคลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมานะครับก็คือมีเพื่อนสมาชิกของเรานะครับ ได้ขอวงจรผมมานะครับ ผมก็เลยจะ ให้เพื่อนๆดูง่ายๆนะครับก็เลยได้วาด รูปภาพขึ้นมานะครับแล้วก็จะพาเพื่อนๆทำการวายสายเข้าไปนะครับอันนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถเอาไปต่อใช้งานนะครับได้เลยนะครับ ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับเพราะว่าถ้าวาดเป็นรูปภาพขึ้นมาก็จะดูง่ายนิดหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนสมาชิกขอเข้ามาก็คือขอ ให้ต่อ magnetic นะครับที่เป็นคอย สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับอันนี้ก็คือคอยสามร้อยแปดสิบนะครับ ชุดคอยก็คือ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับของ Magnetic Contactor นะครับแล้วก็จะมี ตัว Phase Protection นะครับตัว Phase Protection สามเฟสอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องได้ใช้นะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น Main Breaker สามเฟสนะครับ Main Breaker สามเฟส แล้วก็ Field Control นะครับ เพื่อนๆจะได้เป็นใช้เป็นฟิวส์กระปุกก็ได้นะครับเราก็จะใช้ ฟิวส์ด้วยกันสามตัวนะครับเพื่อ เราจะ ควบคุมนะครับ ไฟสามเฟสเลยนะครับผมที่เป็นใช้กับชุด control นะครับแล้วก็ตัว phase protection สามเฟสนะครับ phase protection สามเฟส แล้วก็มี Pilot Lamp แสดงสถานะการทำงานนะครับอันนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับแสดงสถานะการทำงาน magnetic นะครับพ่วงด้วย overload นะครับ magnetic ก็คือเป็นคอยสามร้อยแปดสิบโวลต์ เอ ซี นะครับ คอยสามร้อยแปดสิบโวลต์ เอ ซี นะครับพ่วงด้วย overload นะครับ แล้วก็ Pilot Lamp นะครับแสดงสถานะหยุดการทำงานนะครับแล้วก็ Pilot Lamp แสดงสถานะเมื่อเกิด overload นะครับผม มอเตอร์มีปัญหานะครับเกิด overload นะครับ แล้วก็ เราใช้แบบสวิตช์ กดปิด นะครับกดเปิดแบบไม่ง่ายโดยใช้ selector switch นะครับตัวเดียวเลยนะครับแค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะเอาไปต่อใช้งานได้แล้วนะครับ วงจรของตัว Phase Protection นะครับผมก็ได้วาดขึ้นมานะครับอันนี้นะครับวงจรการต่อนะครับ ก็จะสามารถต่อใช้งานได้นะครับสองชุดด้วยกันนะครับก็จะมีหมายเลขบอกอยู่ตาม ตัว Phase Protection นะครับวงจรก็เป็นตามนี้นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นสองชุดนะครับแยกกัน ชุดที่หนึ่งก็คือชุดของหมายเลขสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็น common นะครับแล้วก็ contact เอ็น ซี ก็คือหมายเลขสิบสอง contact เอ็น โอ นะครับหมายเลขสิบสี่นะครับ อันนี้นะครับหมายเลขสิบสองหมายเลขสิบสี่ อันนี้ก็คือหมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น common แล้วก็ชุดที่สองนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น common ยี่สิบสอง เอ็น ซี ยี่สิบสี่ เอ็น โอ นะครับอันนี้ก็คือเราสามารถเลือกเอาไปใช้งานได้เลยนะครับชุดใดชุดหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็มาเริ่มการต่อวงจรกันเลยนะครับตัว main breaker นะครับผมก็ได้เขียน นะครับ ตัวไฟสามเฟสนะครับไฟสามเฟส อาร์ เอส ที นะครับเข้ามาที่ตัว main breaker ผมแยกเป็นสีนะครับสีแดงเหลืองน้ำเงินนะครับ แล้วก็เราจะเพิ่ม neutral เข้ามาด้วยหนึ่งเส้นนะครับก็จะมี neutral ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะเอาไปเลี้ยงตัว phase protection ด้วยแล้วก็ pilot lamp ด้วยนะครับ เราก็จะมาเริ่มนะครับเส้นสายไฟขาออกกันเลยแล้วกันนะครับออกจากตัว main breaker เฟสที่หนึ่งนะครับ แอล หนึ่ง นะครับ เฟสที่หนึ่งเราก็จะวิ่งเข้ามาที่ตัว ฟิวส์ control เลยนะครับตัวที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เอาทั้งสามตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เฟสที่สองนะครับออกจากตัว main breaker นะครับ เฟสที่สองนะครับผม ผมก็ใช้เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไป ตัวฟิวส์ ตัวที่สองนะครับ แล้วก็เฟสที่สามนะครับเฟสที่สาม ผมใช้เป็นปากกาแล้วกันนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับขาออกนะครับจากฟิวส์ตัวที่หนึ่งนะครับอันนี้เราก็ แทน อันนี้เราต่อมาก็คือ แอล หนึ่ง นะครับอันนี้เป็น แอล สอง อันนี้เป็น แอล สาม นะครับ แล้วก็ ออกจากตัวฟิวส์ตัวที่หนึ่ง แอล หนึ่ง นะครับผม ขาออกแล้วนะครับ เราก็จะมาต่อเข้าตัว Phase Protection นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วนะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับอันนี้ก็คือ แอล หนึ่ง ใช่ไหมครับเราก็ต่อเข้าที่ แอล หนึ่ง นะครับของตัว Phase Protection นะครับ อันนี้ผมวิ่งมาทางด้านนี้เลยแล้วกันนะครับ เราก็ไปต่อเข้าที่ แอล หนึ่ง นะครับของตัว Phase Protection นะครับ แล้วก็ แอล สอง นะครับ ก็เหมือนกันนะครับออกมาจากตัว Field Control นะครับ ก็วิ่งไปเข้าตัว Phase Protection นะครับ ที่มีสัญลักษณ์ แอล สอง นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆน่าจะมองเห็นกันอยู่นะครับแล้วก็ แอล สาม นะครับผม แอล สาม จากตัวฟิวนะครับ ก็วิ่งเข้าไปที่ตัว Phase Protection นะครับ แอล สาม นะครับ นี่นะครับผม ต่อมานะครับผม เราก็จะทำการพ่วงนะครับ ทำการพ่วงเส้นสายไฟหนึ่งเส้นนะครับเส้นสั้นของเรานะครับ เราจะทำการพ่วง นะครับตรง Phase Protection แอล หนึ่ง นะครับ จากเฟสที่หนึ่งนะครับ ก็คือพ่วง ตรงจุดนี้นะครับ มาใส่ Common นะครับมาใส่ Common เราก็จะเอาชุดหมายเลขสิบเอ็ดไปใช้งานแล้วกันเราเอาชุดนี้นะครับไปใช้งาน เราก็จะพ่วงเส้นสั้นนะครับ จาก แอล หนึ่ง นะครับพ่วงเข้ามาใส่หมายเลขสิบเอ็ดนะครับที่เป็น Common นะครับ อ่าอันนี้เราพ่วงนะครับ จากจุดนี้นะครับ มาใส่หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ที่เป็น Common นะครับ แล้วขาออกนะครับที่เราจะออกไปใช้งานได้นะครับ ถ้าเราต่อตัว Phase Protection นะครับ ก็คือ Contact ที่เป็น Contact เอ็น โอ นะครับผม นะครับ Contact เอ็น โอ หมายเลขสิบสองนี้ก็คือ Contact เอ็น ซี ตัวนี้ เอ็น ซี นะครับตัวนี้ อันนี้ เอ็น ซี อันนี้ เอ็น โอ นะครับ นี่นะครับก็คือวงจรยังไม่ต่อเชื่อมถึงกันนะครับ ขาออกนะครับ ก็คือหมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่ก็คือเราจะวิ่งเข้ามาที่ตัว Overload นะครับ ตัว Overload ก็คือเข้าไปที่หมายเลขเก้าสิบห้านะครับ หมายเลขเก้าสิบห้า เดี๋ยวผมวิ่งลงมาด้านล่างนี่เลยแล้วกันนะครับผม นะครับ แล้วก็มาเข้าที่หมายเลขเก้าสิบห้านะครับของ Overload นะครับผม Overload ก็จะมีหมายเลขบอกอยู่ทุกตัวนะครับ ยี่ห้อต่างกันนะครับก็จะมีหมายเลขเหมือนกันนะครับ จากหมายเลขสิบสี่ Contact เอ็น โอ นะครับวิ่งมาเข้าที่ Overload หมายเลขเก้าสิบห้านะครับ แล้วก็ขาออกนะครับหมายเลขเก้าสิบหกนะครับผม ขาออกหมายเลข เก้าสิบหก อ่าเราก็จะวิ่งเข้าไปที่ ตัว selector switch นะครับ selector switch เข้าที่ contact ที่เป็น เอ็น โอ นะครับ คู่ด้านล่างนะครับผมอันนี้เขาก็จะมีสัญลักษณ์ เอ็น ซี เอ็น โอ อยู่นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นแบบรุ่นเก่านะครับผม ใช้เป็นแบบรุ่นเก่า ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นแบบรุ่นเก่าดีกว่าแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะใช้ทนกว่ารุ่นใหม่นะครับใช้ทนกว่านะครับใช้ดีกว่า โดยมากแล้วผมก็จะใช้แบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ คู่ด้านล่างก็คือคู่ เอ็น โอ นะครับ เราก็จะต่อเข้าที่คู่ เอ็น โอ นะครับ จากหมายเลขเก้าสิบหกนะครับ เราเข้าข้างไหนก่อนก็ได้นะครับผม นี่นะครับ เราก็ต่อเข้าที่ contact เอ็น โอ นะครับ แล้วก็ ขาออกนะครับอีกหนึ่งด้านนะครับขาออกหนึ่งด้าน นะครับ เราก็จะวิ่งเข้าไปที่ชุดคอยนะครับของ Magnetic Contactor ชุดคอยนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง ที่ออกจากตัว selector switch นะครับเราจะเอาไปเข้าที่ เอ หนึ่ง หรือ เอ สอง ก่อนก็ได้นะครับ ขาออกนะครับอันนี้ผมก็จะวิ่งเข้าไปที่ เอ สอง ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่าก็มาเข้าที่ เอ สอง นะครับ นี่นะครับผม อ่าแล้วก็ เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง อ่าเรามาต่อเข้า เอ หนึ่ง เลยก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่าสำหรับ เอ หนึ่ง นะครับ อ่าเราจะต่อจาก ตัว Field Control นะครับ แอล สอง นะครับ อ่าเราจะต่อออกจากตัว Field Control นะครับ แอล สอง นะครับ หรือเพื่อนๆจะต่อจาก ตรงจุดที่เราเอามาต่อเข้าตัว Phase Protection ก็ได้นะครับแต่เราก็จะเอาออกมาจาก แอล สอง นะครับอ่าอันนี้ผมเอาต่อออกมาจาก แอล สอง เลยแล้วกันนะครับ ต่อออกมาจากตัว Field Control นะครับผม อ่านี่นะครับ ก็มาเข้าที่ ชุดคอย เอ หนึ่ง นะครับ ชุดคอย เอ หนึ่ง อ่านี่นะครับ อ่าที่เพื่อนๆพากันงงกันมากนะครับว่าคอยสามร้อยแปดสิบโวลต์เราต่อกันยังไงนะครับอันนี้ก็คือคอย อ่าสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับอ่าก็คือคอยสามร้อยแปดสิบโวลต์เราต้องเอาเป็น ไฟนะครับ นะครับไฟสองเฟสนะครับมาต่อเข้านะครับอ่านี่นะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูอ่าก็คือ เอ สอง เราเอาไฟจากเฟสที่หนึ่งใช่ไหมครับ นี่นะครับที่เราพ่วงจาก แอล หนึ่ง มาใส่ชุด contact อ่าชุด common นะครับของหมายเลขสิบเอ็ดตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นไฟ แอล หนึ่ง นะครับนี่นะครับ แอล หนึ่ง นะครับ นะครับที่ออกจาก เก้าหก นะครับมาเข้า selector switch แล้วก็มาเข้าที่ เอ สอง อันนี้ก็คือ แอล หนึ่ง นะครับผม นะครับอันนี้ก็คือเส้นลายเหมือนกันเส้นไฟนะครับ แล้วก็ เอ สอง นะครับเราก็ต้องเอา แอล สอง หรือ แอล สาม นะครับมาจ่ายเข้าจะเป็น แอล สอง หรือ แอล สาม ก็ได้นะครับมาจ่ายเข้าก็คือ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นี่ก็ต้องเป็นคนละเฟสนะครับไม่ใช่เฟสเดียวกันนะครับเป็นเฟสคนละเฟสนะครับผม อ่านี่นะครับก็คือคอยสามร้อยแปดสิบนะครับ ต่อมานะครับเรามาทำการต่อวงจรกำลังกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ที่เพื่อนๆเพื่อนสมาชิกขอมาก็คือ อ่าเป็นมอเตอร์ห้าแรงนะครับมอเตอร์ห้าแรง อ่าเราก็จะใช้ นะครับที่เป็นสายนะครับเป็นสายที่มาเข้าวงจรกำลังเราก็จะใช้เป็นสายเบอร์หกนะครับใช้สายเบอร์หกก็คือเราก็ทำการต่อออกจากตัว main breaker ขาออกนะครับ อ่า แอล หนึ่ง ก่อนนะครับผม อ่า แอล หนึ่ง นะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาที่ชุด contact ของ Magnetic Contactor นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม กันอันนี้ก็คือ แอล หนึ่ง เราก็ไปเข้าที่ แอล หนึ่ง ได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเราใช้เป็นสายเบอร์หกนะครับ เบอร์หก square mil นะครับแล้วก็ แอล สอง นะครับ ออกจากตัว main breaker นะครับ อ่ะก็วิ่งเข้ามาที่ contact ของ magnetic contactor เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ตามผมไปทีละ สายเลยนะครับเพราะว่าสายอาจจะดูยุ่งกันอีกนิดนึงนะครับ อันนี้เราก็มาต่อเข้าที่ แอล สอง นะครับจาก main breaker นะครับ แล้วก็ แอล สาม นะครับผม นะครับ แอล สาม อ่าเราก็ วิ่งเข้าไปที่ชุด contact นะครับ แอล สาม ของ Magnetic Contactor เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆตามผมไปทีละเส้นก็คือจะไม่ไม่งงนะครับเพราะว่าสายมันจะไขว้กันนะครับ อันนี้นะครับก็คือเรามาเข้าชุด Contact ของ Magnetic Contactor นะครับ อันนี้ก็ Overload เราก็ทำการพ่วงสายถึงกันอยู่แล้วนะครับพ่วงสายถึงกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์นะครับ ตัวมอเตอร์ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่แล้วนะครับ ยู หนึ่ง นะครับ ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อออกจากตัว Overload เข้าตัวมอเตอร์ได้เลยนะครับตามสัญลักษณ์นะครับ ที หนึ่ง นะครับ ที หนึ่ง ก็จะไปต่อเข้าที่ ยู หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ที สอง ก็ไปต่อเข้าที่ วี สอง แล้วก็ ที สาม ก็ไปต่อเข้าที่ ดับเบิลยู สาม ตัวมอเตอร์นะครับเพื่อนๆต้องไปดูเอาเองนะครับตัวมอเตอร์ อาจจะเป็นมอเตอร์ที่สตาร์ทแบบ star หรือสตาร์ทแบบเดลต้านะครับแต่ว่าเราก็ไปต่อเข้าที่ ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าโดยมากแล้วมอเตอร์ห้าแรงนะครับห้าแรงส่วนมากก็จะเป็น วงจรการต่อที่เขาพ่วงติดกันก็คือจะเป็นแบบเดลต้านะครับเป็นแบบเดลต้า ต่อมานะครับผม ต่อมา เราก็จะมาทำการต่อนะครับตัว pilot lamp นะครับนะครับผมแสดงสถานะการทำงานนะครับ เราก็จะทำการพ่วงนะครับผม พ่วงเส้นไฟนะครับเส้น เส้นเล็กก็ได้นะครับพ่วงเส้นเล็กก็ได้ จาก แอล หนึ่ง นะครับผมจาก แอล หนึ่ง นะครับมาเข้า หมายเลขสิบสามนะครับที่เป็น contact ช่วย เอ็น โอ นะครับหมายเลขสิบสาม อาจจะมีอยู่แล้วนะครับทุกตัวนะครับตัว ของ Magnetic Contactor อ่ะอย่างเช่นดูตัวเพื่อนๆดูตัวนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับเพื่อนๆมองดูด้านซ้ายมือนี้นะครับ อ่าสิบสาม เอ็น โอ สิบสี่ เอ็น โอ นี่นะครับแล้วก็จะมี ยี่สิบเอ็ด เอ็น ซี ยี่สิบสอง เอ็น ซี นะครับอันนี้นะครับก็มีทั้ง เอ็น โอ ทั้งสองคู่นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ เอ็น ซี เหมือนกันนะครับ อ่าก็จะมีทุกตัวนะครับผม อ่ะนี่นะครับเราพ่วงจาก แอล หนึ่ง นะครับอ่าใช้สายไฟเส้นเล็กๆก็ได้นะครับ หนึ่งจุดห้า ก็ได้ มาเข้าที่ หมายเลข สิบสาม เอ็น โอ นะครับ แล้วก็ขาออกนะครับหมายเลข สิบสี่ นะครับ ก็ไปเข้าที่ Pilot Lamp นะครับ หนึ่งด้านนะครับด้านไหนก่อนก็ได้เช่นกันนะครับ ด้านไหนก่อนก็ได้เช่นกัน อ่ะอันนี้เราพ่วงเส้นไฟให้เสร็จก่อนนะครับผม แล้วก็ Pilot Lamp นะครับแสดงสถานะหยุดการทำงานนะครับแสดงสถานะหยุดการทำงาน เราก็จะทำการพ่วงนะครับพ่วงเส้นไฟนะครับอีกหนึ่งเส้นเหมือนกันนะครับ เราจะพ่วงจาก ตรง แอล สาม ก็ได้นะครับผม นะครับพ่วงจาก แอล สาม นะครับแล้วมาเข้าหมายเลข สามสิบเอ็ด เอ็น ซี นะครับ อ่านี่นะครับมาเข้าที่หมายเลข สามสิบเอ็ด เอ็น ซี นะครับ แล้วก็หมายเลข สามสิบสอง เอ็น ซี ก็จะเป็นขาออกเราก็จะมาต่อเข้า Pilot Lamp หนึ่งด้านนะครับ ที่จะแสดงสถานะหยุดการทำงานนะครับผม แล้วต่อมานะครับผม Pilot lamp แสดงสถานะเมื่อเกิด overload นะครับ เราก็จะทำการพ่วงเส้นสายไฟหนึ่งเส้นนะครับ จากหมายเลข เก้าสิบห้า นะครับผม นะครับ จากหมายเลข เก้าสิบห้า เราจะพ่วงเส้นสั้นหนึ่งเส้นมาเข้าที่หมายเลข เก้าสิบเจ็ด นะครับ มาเข้าที่หมายเลข เก้าสิบเจ็ด นะครับ เส้นสั้นหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ขาออกนะครับ ก็จะออกหมายเลข เก้าสิบแปด นะครับ ไฟขาออกนะครับ ขาออกเราก็วิ่งเข้ามาที่ pilot lamp นะครับหนึ่งด้านได้เลยนะครับ อันนี้แสดงสถานะเมื่อเกิด overload นะครับไฟก็จะติดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ pilot lamp ของเรานะครับ จะครบวงจรได้นะครับจะครบวงจรได้ก็คือต้องมี neutral มานะครับก็ต้องมี neutral นะครับมาเลี้ยงด้วยแล้วก็ตัว phase protection ก็เหมือนกันนะครับตัว phase protection ก็คือเรายังไม่ได้ต่อ neutral เข้ามาเลยนะครับก็คือจะมี neutral มาเลี้ยงวงจรด้วยเช่นกันนะครับตรงจุดนี้นะครับ อ่ะ นั้นผมเดิน neutral เข้ามาที่ pilot lamp สีเหลืองก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่า neutral นะครับ อ่าผมเดินเข้ามาที่ pilot lamp สีเหลืองนะครับ อ่านะครับ อ่าแล้วเราก็ทำการพ่วงไปใส่ pilot lamp นะครับ ทุกหลอดเลยนะครับผมก็คือให้ก็คือถึงกันทั้งหมดนะครับ neutral นะครับ อ่างั้นผมพ่วงนะครับ อ่าไปใส่ pilot lamp นะครับที่หยุดการทำงานนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าแล้วก็พ่วงมาใส่ pilot lamp นะครับแสดงสถานะเมื่อเกิด overload นะครับผม นะครับพ่วง มาใส่ pilot lamp นะครับแสดงสถานะเกิด overload นะครับ อ่าแล้วก็ neutral อีกหนึ่งเส้นนะครับเราทำการพ่วงนะครับ เราจะทำการพ่วงจากชุด pilot lamp ก็ได้หรือเราจะพ่วงจากตัว main หลักก็ได้นะครับ main หลักที่เราต่อเข้ามา neutral เข้ามานะครับเพื่อมาจ่ายเข้า ตัว phase protection อ่ะอันนี้ผมทำการพ่วงให้เพื่อนๆดูง่ายๆก็คือเอาจาก pilot lamp เลยแล้วกันนะครับจุดใดจุดหนึ่งนะครับ อ่าวิ่งตรงเข้าไปที่ตัว phase protection สัญลักษณ์ N นะครับผม อ่ะนี่นะครับ อ่านี่นะครับก็คือจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วนะครับ อ่าก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ อ่า เราก็ต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆดูในลักษณะนี้ก็อาจจะดูงงนิดนึงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆทำการวายสาย ไปกับผมทีละเส้นนะครับ อ่าก็สามารถต่อใช้งานได้จริงนะครับผม อ่าก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับการต่อวงจรชุด control มอเตอร์นะครับที่เป็นคอยล์สามร้อยแปดสิบโวลต์ เอ ซี อ่าควบคุมมอเตอร์สามเฟสนะครับ ตัว overload นะครับ ตัว magnetic กับตัว overload นะครับที่เราจะไปควบคุมมอเตอร์ห้าแรงนะครับ เราก็จะหา magnetic นะครับที่ ทนค่ากระแสได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า แอมป์นะครับเราจะใช้ ยี่สิบ แอมป์ก็ได้ ยี่สิบห้า แอมป์ก็ได้นะครับ สำหรับตัว magnetic แล้วก็ตัว overload นะครับผมตัว overload เพื่อนๆต้องหานะครับที่สามารถปรับค่าได้ นะครับตั้งแต่ เก้า แอมป์นะครับเก้า แอมป์ขึ้นไปนะครับเก้า แอมป์ขึ้นไปนะครับเพราะว่า เราจะตั้ง overload ไว้ก็ประมาณ เก้า แอมป์เลยนะครับดังนั้นนะครับเราก็ต้องหา overload ที่มีค่า ตั้งแต่ เก้า แอมป์ขึ้นไปนะครับที่สามารถปรับค่าได้นะครับไม่ต่ำกว่า เก้า นะครับผมถ้าเป็นมอเตอร์ห้าแรงนะครับ แล้วก็สำหรับการตั้งค่าตัว Phase Protection นะครับถ้าเพื่อนๆซื้อมาใหม่ๆก็คือเขาจะมีคู่มือให้เราอยู่แล้วนะครับเราก็ ไปดูคู่มือเอานะครับไปดูคู่มือเอาแต่ว่าโดยมากแล้วนะครับเขาก็จะเซตค่า มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะการทำงานเราก็ทำการ on main breaker ขึ้นนะครับ on main breaker ขึ้นเราก็สามารถปิดเปิดผ่านตัว selector switch ได้เลยนะครับ ผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ ครับผม KPCP DIY นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม